วินาทีที่เจมส์ จิรายุมีซีนหวานเหมือนหอมแก้มค่ะ ถึงแม้ว่าพระเอกสุดฮอตอย่างเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขจะไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องราวความรักกับหวานใจอย่างน้องโฟมออกสื่อสักเท่าไหร่แถมยังไม่ค่อยลงภาพโชว์ความหวานอีกด้วย ก็มีเพียงแต่การถ่ายภาพร่วมเฟรมกันกับกลุ่มเพื่อนแก๊งใหญ่ที่เห็นได้ว่าอินสตาแกรมนั้นมีการแสดงความคิดเห็น และมีรูปภาพออกมาให้ได้เห็นกันเรื่อยๆ แต่ความรักของทั้งสองคนเขาก็ยังบอกได้เลยนะคะว่าแฮปปี้ดีไม่มีเปลี่ยนเลยแหละค่ะ ถึงจะไม่ค่อยได้ลงรูปคู่หวานใจให้แฟนคลับได้เห็นสักเท่าไหร่ แต่พระเอกหน้าหวานอย่างเจมส์ จิรายุก็ยังคงแฮปปี้ตลอดทุกเวลาที่ศึกษาดูใจกันมานานกว่า 2 ปีกับแฟนสาวนอกวงการแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้ฝ่ายชายพร้อมด้วยแก๊งเพื่อนสนิทต่างรวมตัวกันจัดงาน happy birthday ให้กับสาวโฟมที่ร้านอาหารปิ้งย่างแห่งหนึ่ง โดยในอินสตาแกรมของหนุ่มเจมส์แม้จะไม่มีการเคลื่อนไหวทางภาพหรือคลิปภายในงาน แต่แก๊งเพื่อนที่ไปด้วยกันต่างถ่ายอินสตาแกรมสตอรี่กันอย่างสนุกสนานค่ะทำให้แฟนคลับได้เห็นมุมน่ารักของพระเอกคนดัง ทั้งยืนร้องเพลงบนเก้าอี้ พร้อมกับสาวโฟมที่นั่งร้องอยู่ข้างๆค่ะ แต่ที่สะดุดตาเห็นจะเป็นช็อตที่หนุ่มเจมส์เขาน้อมตัวไปใกล้ชิดกับแฟนสาว กลายว่าเป็นการหอมแก้มทำเอาชาวเน็ตเขาฮือฮาไม่น้อยค่ะ บางก็มองว่าเป็นเพียงการโน้มตัวมาพูดกระซิบกันเท่านั้น หรือจะเป็นช่วงเป่าเค้กของฝ่ายหญิงที่โดนเซอร์ไพรส์ด้วยเงินสด เป็นธนบัตรใบละ 1,000 บาทจำนวนมาก ส่วนใครจะเป็นคนให้คงต้องรอฟังจากปากของหนุ่มเจมส์ทั้งในเรื่องของเค้กและซีนหวานๆกันอีกครั้งค่ะ